สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับ Fit at Home by Phillip Wain ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาออกกำลังกายหัวไหล่แขนแล้วก็หน้าท้องกันค่ะ โดยที่อุปกรณ์ของวันนี้นะคะ อาจจะเป็นน้ำขวด สอง ขวดนะคะ หรือว่าใครมีเวทที่บ้านนะคะ ก็ใช้เวทได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากการวอร์มหัวไหล่กันเลยนะคะ ยกไหล่ขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนไหล่ไปข้างหลังเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนไปข้างหน้าค่ะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นนะคะ นิ้วโป้งชี้ไปข้างหลังห้องค่ะ เปิดจากหัวไหล่นะ สอง ครั้งนี้แปดครั้งค่ะ สาม สี่ แขนยืดตรงไว้ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นค่ะ งอศอกขึ้นมา หก up tricep ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ท่านี้นะคะช่วยทำให้กล้ามเนื้อด้านหน้านะคะ ของแขนเราแข็งแรงขึ้นค่ะ แปด ฮึบ จากตรงนี้ตั้งศอก เก้าสิบ องศานะคะ เปิดออกด้านข้างค่ะ สำหรับท่านี้นะคะ จะเลื่อนกระดูก เอ่อ สะบักนะคะ ไปที่กระดูกสันหลัง เน้นกล้ามเนื้อหลังค่ะ และหัวไหล่ เจ็ด ค่ะ แปด สำหรับท่าต่อไปนะคะ ยกแขนขึ้น เก้าสิบ องศา แลดพุงนะ ยืดแขนสูงค่ะ แล้วดึงลง หนึ่ง ไป สอง ช้าๆ ดึงช้าๆ สาม พยายามคิดถึงกล้ามเนื้อหลังไว้ ห้า ค่ะ หก เจ็ด แปด โอเค ผ่อนค่ะ หันหน้าเข้าหากันนะคะ มา ค่ะ สำหรับท่านี้นะคะ เราจะเปิดหัวไหล่ไปข้างหลังก่อน แล้วย่อตัวลงค่ะ ยีนตัวมาข้างหน้า สี่สิบห้า องศา จากตรงนี้งองอศอกค่ะ เก้าสิบ องศา สำหรับท่านี้นะคะ ได้หลังแขนนะคะ ท้องแขนของเรานี่นะคะ ที่ใครอยากกระชับท้องแขนก็ทำได้เลยค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคค่ะ นี่งอค่ะ ขวาแล้วสลับค่ะ หนึ่ง เร็วขึ้นค่ะ สอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืดแขนตรง ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วหยุดลงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครทำแล้วรู้สึกยังไม่เข้มข้นพอค่ะ สามารถเพิ่มน้ำหนักได้หรือเพิ่มเซตนะคะ ในการเล่นได้ค่ะ สามถึงห้า เซตเช่นเดียวกันนะคะ และถ้าเกิดใครที่มี condition ที่คอบ่าไหล่นะคะ ค่อยๆทำให้สั้นลง ทำให้ช้าลงค่ะ เน้นกล้ามเนื้อจะเป็นประโยชน์มากกว่าค่ะ